ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะฮะทุกท่าน ยินดีครับต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับที่แบ่งปันแนวทางมา คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสิบหกกรกฎาคมเราไปชมกันเลย เราไป ชมกัน เจ้านี้ครับ เลขกำลังวันอาทิตย์ ฝากมาสามตัว หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสอง ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูลต่อมาเจ้านี้ครับนะ จับคู่สองตัวล่างของ อ.พี แนวทางสิบหน่วยล่างจับคู่ หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้า สามสี่สามหกสามเก้า เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าฝากมาเก้าคู่ ฝากมาเก้าคู่เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ ฝากมา เด่นบนสามตัว สองสามสี่ สองสามสี่ อดีตที่แล้วศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองผ่านศูนย์นะ ต่อ มาเลยเจ้านี้ แนวทางสองตัวล่าง อดีตที่แล้วผ่านหกหนึ่ง หนึ่งหก กลับตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่สี่ สี่แปดสี่สี่สี่แปด ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาเลยเจ้านี้ เฮงเฮงสิบหน่วยล่าง ชุดนี้ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วครับนะ หนึ่งหกพัน หนึ่งหกพัน แนวทางใหม่นี่ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วตัวได้เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาสลอ ห้าเจ็ดแปดศูนย์สองสี่ สลอก็คือสิบล่างนะ ห้าเจ็ดแปดศูนย์สองสี่ นอลอนอลอหน่วยล่างฝากมาห้าหกเจ็ดแปดเก้าสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามหกตัว ต่อมาครับใบนี้เอ้ยรวมคู่สองตัวรวมคู่สองตัว ตัวบน หกเจ็ด หกแปดหกเก้าหกศูนย์ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาเลยเจ้านี้หวยชุมแพ หวยชุมแพฝากมาแล้ว ก็ ฝากมาสองสามสองสาม ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วหกเจ็ดก็ผ่านหก ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน หวยชุมแพ ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง เด่นบน ต่อไปครับ เจ้านี้เอ้ย เด่นบนอีกหนึ่งใบ เจ้าของแนวทางฝากมาศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง อดีตที่แล้วฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งก็ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ศูนย์หนึ่งสอง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย ฝากมารวมชุดสามตัว สามเจ้านี้รวมชุดสามตัว สี่หกศูนย์ห้าหกศูนย์หกหกศูนย์ สี่หกเก้าห้าหกเก้าหกเก้า สี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้า ต่อมาเลยใบนี้ครับ มนุษย์ล่าฝันน้ำนอง ฝากมาสองคู่ล่าง ฝากมา สามเก้า เก้าสาม สามเก้า เก้าสาม มาต่อกันเจ้านี้เลยเลขกำลังวัน เจ้าของแนวทางก็ฝากมา หนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดสี่ สิบหกกรกฎาคมตรงกับ วันอาทิตย์ หนึ่งแปดสี่ ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้มนุษย์ล่าฝัน น้ำนอง ฝากมาแนวทางคู่ล่าง สองศูนย์สี่ศูนย์สี่แปด ศูนย์สองศูนย์สี่แปดสี่ สองศูนย์สี่ศูนย์สี่แปดศูนย์สองศูนย์สี่ แปดสี่ฝากมาหกคู่ ต่อมาใบนี้ครับ ไอ คิว Idea ซ้ายมือเป็นอดีตกาวนะ ขวามือฝากมาแนวทางหมายเจ็ดสองศูนย์ห้าหกหนึ่ง เก้าสี่เก้าห้าแปดสาม ชุดแปดเจ็ดสองแปดศูนย์ห้าแปดหกหนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน โบนนะโบน ฝากมาชุดเดียวเจ็ดหกสองแล้วก็ฝากมาคู่ หกสองหกเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดหกสองหกสองหกเจ็ดสองเจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้ครับก็ เป็นแนวทาง คู่ตด หกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าฝากมาแปด คู่ตดบน ดึงหกกับเจ็ดนะ ชุมต่อกันเลยครับท่านเจ้านี้ วิ วิ ฝากมา อดีตที่แล้วผ่านหกหนึ่งหนึ่งหก ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาครับท่านเด่นบนหกรองสองแปดคู่ต้นบนหกสองหกแปดสองแปดแปดห้า เด่นล่างนะ สองรองห้าแปดคู่ล่างสองห้าสองแปด ห้าแปดแปดหนึ่งแล้วก็แนวทางดับบนเก้าตัวเดียว ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม